บ้านที่อยู่เรียบง่ายขอกลับอีสานหลังถูกปลด ทำงานอยู่ในวงการมานานจริงๆสำหรับดู๋สัญญาหลังมาเปิดใจเกี่ยวกับรายการที่นี่หมอชิตที่ได้ออกไปแบบไม่ได้ลาว่าบางทีผมไม่ได้สัมภาษณ์บ่อยนักเพราะชีวิตผมไม่ค่อยมีอะไรพิสดารบางทีฟังจนจบก็ไม่มีน้ำตาไหลเลยไม่มีอะไรตื่นเต้นเรื่องเล่าของผมเยอะก็จริงแต่ไม่ดุเดือดสร้างเป็นหนังไม่ได้มันเรียบง่ายเกินไปไม่ดราม่าก็มีคนบอกว่าผมฟังทุกอันนะเคยมีดุแต่ดุของผมก็คือเรื่องของงานเท่านั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่เชื่อวิธีการที่ดุเรื่องส่วนตัวถ้าทำซ้ำแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ต้องมีคุยกันหน่อยตามปกติก็ไม่ดุอยู่แล้วมีคนเคยบอกผมว่าเวลาพี่มากองถ่ายพี่ช่วยทำตัวให้ดูเหมือนกับคนในวงการบันเทิงหน่อยผมเคยไปกองถ่ายทีมงานเขาก็ล้อเห็นชุดผมขี่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกทีมงานแซวกลับมาว่าเอาของมาส่งไปทางโน้นซึ่งผมว่าคนอยู่หน้ากล้องกับหลังกล้องก็คนธรรมดาเหมือนกันทั้งนั้นแหละแต่ถ้าคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์คือคุณทำสิ่งนี้จนกลายเป็นอีกแบบนึงผมเป็นนักแสดงพิธีกรไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์จริงไหมซึ่งแน่นอนว่าช่องถอนเขาก็จะเอาช่วงเวลาไปให้คนอื่นมันเป็นตามธุรกิจอยากได้เวลาเขาอยากได้เวลาเขาอยากให้เราออกเราก็ต้องออกทุกรายการเป็นผมหมดผมใส่ตัวตนจริงเข้าไปในรายการเองครับกิจการไม่เอื้อผมคิดว่ารายการก็เป็นแค่รายการนึงที่เราอยู่ในพันกว่ารายการเราก็ไม่ได้เลิกไปอยู่ดาวดวงอื่นอยู่ในธุรกิจนี้ไม่ต้องงอแงฟูมฟายเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนค่ะต้องมองหาหนทางอื่นต่อไปซึ่งแน่นอนว่าตัวเขาเองก็ไม่ทุกข์ไม่ต้องการให้ผู้ชมดราม่าผมแค่หายไปสิ่งที่ผมเสียใจก็คือลูกน้องค่ะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มดู๋สัญญาต่อไปนะคะ